สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทยบ่อู้บ่ได้เรื่องน่าสนใจตีคนไทยควรฮู้ครับ วันนี้ปากันกับผมเอกนรินทร์ใจมโนนะครับตางดิจิทัลทีวีหมายเลข 11 ครับ มีข่าวดีจากหลายกระทรวงครับ มานำเสนอมาอู้มาจากกับคุณผู้ชมกัน วันนี้มีความห่วงใยจากกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับสำหรับอากาศบ้านเฮาช่วงนี้คือฝนมันตกตลอดเนาะบางตีอาจจะมีน้ำท่วมขังครับ นอกจากจะเป็นห่วงสุขภาพของคนเฮาแล้ว สุขภาพของสัตว์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันครับ ถ้าหากว่าสัตว์มันแจ่น้ำเมินๆหรือมันเจออากาศเปลี่ยนจะอี มันอาจจะเจ็บป่วยอาจจะถึงขั้นตายได้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะมีข้อควรระวังแล้วก็การพอกอยสัตว์เลี้ยงของเฮาจากกรมปศุสัตว์มานำเสนอตัวเหมือนกันนะครับไผ่ตีเลี้ยงงัวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรอย่างกันแล้วแต่เดี๋ยวมาพอมากอยกันนะครับ มาเริ่มต้นข่าวดีข่าวแรกครับ เป็นหนึ่งนโยบายใหม่ของทางรัฐบาลตีต้องไปพอในแอปต่างรัฐแห่งกำหนึ่งคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับรัฐบาลเปิ่นฮือเฮานะครับตีอยากอู้ง่ายๆ อู้สำหรับการตีจะไปกู้สตางค์ไปขอสินเชื่ออย่างต่างๆเนี่ยเปิ่นจะพอประวัติเฮาในการชำระค่าไฟชำระค่าน้ำผ่านต่างแอปต่างรัฐครับ ถ้าหากว่าเฮาเนี่ยเป็นคนตีมีวินัยในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟแบบสม่ำเสมอ 6 เดือนย้อนหลัง เฮาเนี่ยก็สามารถที่จะมีเป็นบอกว่าเป็นลูกค้าเกรด A สำหรับเอาส่วนเนี่ยครับไปยื่นขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินอะไรอย่างต่างๆ ได้ตัวครับ แอปต่างรัฐตอนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนตีผ่านมาเปิดโอกาสให้หมู่เฮาเนี่ยครับไผก็ได้ที่อยากจะกู้สตังค์เข้าไปในแอปต่างรัฐเข้าไปยืนยันตัวตนกันก่อนนะครับ แล้วก็มันก็จะมีข้อมูลสำหรับการจ่ายการน้ำกาไฟของเฮา ย้อนหลัง 6 เดือนเฮาเนี่ยต้องรักษาการเป็นเกรด A ของเฮาไว้ได้ให้ดีนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ต่อไปพอจะไปกู้ซื้อบ้าน จะไปกู้สตังค์เอามาต่อยอดธุรกิจของเฮา เอกสารตรงนี้ครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เอาไปประกอบในการอนุมัติได้ง่ายได้ดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็เข้าไปตีแอปต่างรัฐก่อนไปยืนยันตัวตนกันก่อน แล้วก็ไปทำตามกระบวนการต่างๆ ที่เปิ่นบอกไว้ว่ากด1กด2ต้องทำจะได้กันพอง แล้วก็หลังจากนี้คือเปิ่นก็จะพอละการน้ำกาไฟเฮา ตีเฮาจ่ายไปเป็นจะใดนะครับ เวลาไปกู้สตังค์ก็จะง่ายนักยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของรัฐบาลยุคดิจิทัลครับ ข่าวดีข่าวต่อไปครับ ปีนี้ปีหนึ่งผลไม้บ้านเฮานักเนาะเปิ้นก็เลยเอาเจ้าหน้าที่ทหารกับอันผู้ต้องขังชั้นดีครับ มาช่วยพี่น้องเกษตรกร ในการเก็บลำไยเก็บผลไม้อะไรอย่างต่างๆ เป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกระจายผลไม้ ส่วนภาคตะวันออกนี่นะครับ ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากการปิดด่านชายแดนนะครับ โดยดำเนินการแล้วประมาณ 10,000 ต้นผ่านกิจกรรมต่างๆ ด้วยการร่วมกับตลาดสด 13 ตี ระบายทุเรียนจับมือกับแอร์เอเชียตัวเหมือนกันครับ เอาผลไม้ไทยเสิร์ฟขายบนเครื่องบินตัวไว้ แล้วก็จับมือกับ CP Extra ซื้อผลไม้ไปขายในห้างแมคโคร ห้างโลตัส จับมือกับ CPO นะครับจำหน่ายใน 7-Eleven ตัวเหมือนกัน แล้วก็หน่วยงานราชการตอนนี้ก็ช่วยฮับซื้อ ซึ่งทุกภาคส่วนพร้อมฮับซื้ออย่างต่อเนื่องครับ ส่วนภาคเหนือตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับก็ได้ประสานกับกองทัพ และประสานกับกรมราชทัณฑ์นะครับ ขอกำลังพลทหาร และขอผู้ต้องหาชั้นดีเนี่ยนะครับมาช่วยเก็บผลผลิตในการลดต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะลำไยตอนนี้อย่างที่เฮาฮู้กันว่าปีนี้ปีหนึ่งนักขนาดเลยนะครับ ก็เอา ส่วนเนี้ยครับมาช่วยเหลือ เพราะอย่างน้อยก็คือบ่ต้องเสี่ยงกับแรงงานคนในการมาเด็ดบะลำไยมาคัดบะลำไยมาแพ็คบะลำไยนะครับ ตอนนี้มีตลาดใหม่ๆที่เขาส่งออกครับก็คือตังอินเดีย และก็ตังจีนตัวเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรครับ แต่ยังเฮาเองก็สามารถอุดหนุนได้อย่างลำไยละปูนปีนี้มีนักนะครับพันอีดอก็สามารถสั่งตังถึงสวน ต่อให้เฮาอยู่เชียงใหม่หรือจังหวัดอื่นเนี่ยครับเขาสามารถติดต่อเจ้าของสวนได้โดยผ่านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดละปูนครับ เปิ้นขาย 1 กล่องมี 5 โหล อยู่ตี250 บาท ค่าส่งฟรี ค่ากล่องฟรีเฮาโอนสตางค์ให้กับเจ้าของสวนครับ เจ้าของสวนก็เอาอีดอเนี่ยแพ็ค5 กิโลแล้วก็ จะขอตียูตีเฮาจะจัดส่งจะส่งไปฮื้อเปื่อนตีขอนแก่นส่งไปฮื้อเปื่อนตีกระบี่อย่างเงี้ยเฮาก็สามารถแบบสั่งได้ไปเลย แล้วก็อยู่เชียงใหม่เฮาก็สแกน QR code จ่ายสตังค์เบ็ดเซ็ตเจ้าของสวนก็จะส่งฮื้อทันที มันจะยะฮื้อการซื้อขายได้ง่ายขึ้นการขนส่งก็จะได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์นี่เพิ่นจะแปลงกล่องสำหรับเฉพาะเลยนะบ่ใจมีกล่องอย่างอื่นทั่วไปจะเป็นกล่องของตังกระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะตีเป็นการจัดส่งฟรีได้ตัวเหมือนกัน อันนี้เป็นแถมหนึ่งช่องทางครับที่เฮาช่วยกันเนาะสำหรับเรื่องของอุดหนุนผลไม้ไทยครับ เรื่องของการแก้หนี้นอกระบบครับก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักเหมือนกันของรัฐบาลครับ ตอนนี้เฮาแก้ไขแล้วก็ช่วยลูกหนี้ไปแล้วกว่า 2.5 ปันล้านบาทด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเรื่องของไฟแนนซ์ทั่วประเทศตัวเนี่ยนะครับ อู้ถึงเรื่องของมาตรการสินเชื่อต่างๆ โดยผลการดำเนินงานตั้งแต่ 1 ธันวาคม ย้อนไปปี 66 ครับ จนถึง 3 กรกฎาคมปี 2568 มีพี่น้องประชาชนตีเป็นหนี้ได้รับการอนุมัติจ่วยเหลือแล้ว 82,815 รายครับ อย่างตีบอกว่ายอดหนี้นอกระบบกว่า 2.5 ปันล้านบาทด้วยกัน และก็มีการส่งเสริมผู้การประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัด โดยเดือนเมษายนนี้นะครับก็มีอนุมัติแล้วกว่า 5 ล้านบัญชีเป็นเงินกว่า 50,000 ล้านบาทครับ มิถุนายนนะครับมีนิติบุคคลได้รับการใบอนุญาตแล้วก็เปิดดำเนินการแล้วปันกว่ารายด้วยกันนะครับใน 75 จังหวัดครับ ตอนนี้ก็รัฐบาลก็ได้มีการส่งเสริมเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบอย่างจริงจังนะครับ คุณสู้เราช่วยจะปิกมาแหมแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามตีแบงก์ชาติเป็นได้นะครับ ว่าเงื่อนไขจะเป็นจะได้พ่อง แต่ตอนนี้เขาจะได้รับข้อความจากแอป ตั้งการเงินเนี่ยครับว่าใครสนใจตีจะเคลียร์หนี้จะลดต้นลดดอกอะไรอย่างเนี้ยก็สามารถติดต่อได้เป็นข้อความตีมาจากแอปของธนาคารนั่นๆไม่ได้เป็นข้อความจาก SMS ถ้าเป็นข้อความจาก SMS อันนั้นคือของปลอม เพราะว่าทุกธนาคารบอกว่าจะเป็น C อันอย่างก็แล้วแต่จะไม่มีนโยบายในการส่ง ส่ง SMS หาเฮาข้อความดังกล่าวครับข่าวสารต่างๆ ดังกล่าวจะต้องมาจากแอปพลิเคชันอย่างเดียวต่ออัน อันนี้ก็ฝากกันไว้ตัวเหมือนกันนะครับ เรื่องของละออนแรกเกิดครับ ตอนนี้รัฐบาลก็มีเงินอุดหนุน เด็กแรกเกิดเดือนกรกฎาคม ตอนนี้เข้าบัญชีแล้วอยู่ที่ 1,400 ล้านบาท และก็เปิดให้ลงทะเบียนได้ตลอดเวลาครับ รัฐบาลโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกรมบัญชีกลางนะครับ ตอนนี้ก็กำหนดจ่ายเงินอุดหนุนบุตร เงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ ประจำเดือนนี้จำนวน 600 บาทนะครับ เนื่องจากว่าอัน ช่วงวันหยุดยาวเปิ้นก็เลยแบบชำระไปก่อน ตอนนี้ผู้ปกครองก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับว่าสตางค์เนี่ยเข้าบัญชีหรือยังครับ ส่วนไผตีอันผู้ปกครองนี่นะครับสามารถพิสูจน์และก็ยืนยันตัวตนได้กรณีตีอุ้ยง่ายว่าแบบเพิ่งอันเกิดลูกได้บ่กี่วันอย่างเอี้ยนะครับ ก็ไปยืนยันตัวตนได้ผ่านแอปพลิเคชันไทยดีของกรมการปกครองก่อนนะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้หรือไปลงทะเบียนได้นะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลก็ว่าเทศบาลก็เป็นแห่งหนึ่งช่องทางได้เหมือนกันนะครับ เดือนละ 600 บาทครับ ตั้งแต่แรกเกิด อันนี้ก็คือได้รับสิทธิ์เลยนะครับ เอาเป็นก่านมก่าผ้าอ้อมอะไรอย่างกะลาแต่ก็ถือว่าเป็นแฮมโซนหนึ่งที่รัฐบาลได้ช่วยเหลือทางด้านครอบครัวตัวเหมือนกันครับ ปกติเวลาเขาไปกินข้าวหรือไปแอลที่ไหนต่างๆ ส่วนหนึ่งตอนนี้คือที่เขาปะกันก็คือขอทานครับสเตือเขากับปฏิเสธพ้องด้วยการ ไม่สบตาเขาถ้าเขาสบตาเปิ่นเขาใจอ่อนมันก็ตอนนี้รัฐบาลก็เลยต้องวอนนะครับว่าพี่น้องประชาชนเฮาครับ วอนตีบะฮือสตังขอทานครับเนื่องจากว่าเป็นการสนับสนุนการกระทำผิดกฎหมายของคนบางกลุ่มขั้นตอนในการจับกุมขอทานนะครับตอนนี้สถานีตำรวจก็ดำเนินการอยู่นะครับหากพิสูจน์และปะว่าขอทานนั่นเป็นคนต่างชาติก็จะส่งปิกประเทศต้นทางหากเป็นคนไทยนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ว่าพม.เนี่ยนะครับก็จะเจิญเข้าสู่กระบวนการสังคมสงเคราะห์ในศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งซึ่งจะมีการฝึกทักษะอาชีพต่างๆได้จะได้ก็ตามคุณผู้ชมครับการป้าขอทานที่เป็นคนไทยเนี่ยครับเข้าศูนย์คุ้มครองเองตัวทานขอทานนี่นะครับก็ต้องยินยอมหากบ่ยินยอมทางพม.ก็บ่สามารถกักขังหน่วงเหนี่ยวได้ก็ต้องปล่อยฮื้อไปแต่ตรงวันเนี้ยประเทศไทยก็จะมีขอทานตามแหล่งท่องเที่ยวเนาะที่เฮาได้หันกันขอทานตามสตรีทฟู้ดอย่างเงี้ยเวลาเฮาไปกินข้าวตอนไปแรงอย่างเงี้ยนะครับเปิ้นก็เลยขอให้เฮาเนี่ย บาใจอ่อนบ่าฮื้อสตังเปิ้นต่อจะฮื้อแบบบาท2บาท5บาท10บาทอะไรอย่างก็แล้วแต่เอียครับเพราะอย่างน้อยก็คือเฮากับฮู้ว่าคนฮั่นเนี่ย เป็นคนไทยกอเป็นคนต่างชาติกอแต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะแบบตีห้องเพลงสายตาพิการแต่ห้องเพลงแล้วก็ไปปะถนนคนเดินหรือว่าเตียวตามกาจะอันเนี่ยแต่บางคนเป็นมีใบอนุญาตนะใบอนุญาตจากพมจ.เนี่ยครับว่าจะขอเข้าไปดำเนินกิจกรรมอย่างอีถ้าหอนจะไอ้ยะก็สามารถสนับสนุนเปิ้นได้แต่ถ้าหากว่ากำขันมาบ่ได้แล้วก็มาขอทานตามจุดต่างๆจะอันเนี่ยก็อย่างหนึ่งก็คือ บ่ฮื้อสตังค์เปิ้นเนี่ยครับแต่ถ้าเอาหัวเป็นคนไทยเนี่ยก็สามารถบอกพมจ.จังหวัดได้เปิ้นก็จะได้ปาไปอยู่ศูนย์คุ้มครองตรงนี้ครับถ้าหากว่า ร่างกายอันอย่างดีเพื่ออาจจะมีอาชีพให้เปิ้นไปขายลอตเตอรี่ไปขายอย่างอื่นที่มีอาชีพโดยตีบ่ต้องมานั่งเป็นขอทานอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลได้ฝากกันไว้ตัวเหมือนกันนะครับย่างกันก่อนคุณผู้ชมครับช่วงหน้ายังตีบอกไว้นะครับเรื่องของ การดูแลสัตว์ในช่วงน้ำท่วมในช่วงฝนมันตกซึมจีจะมีขั้นตอนจะได้กันพองนะครับรวมไปถึงเรื่องของทุเรียนนะครับตอนนี้ตึงขนส่งตึงกระทรวงพาณิชย์เปิ่นก็ได้จับมือกันในการส่งทุเรียนขายไปตัวเหมือนกันครับรายละเอียดจะเป็นจะได้พ่องติดตามช่วงหน้าข่าวดีประเทศไทยครับ
ก้ายก้ายก้ายตึงวันนี่นะ เมื่อใดจะได้งานสบายอย่างเปิ้นพ่องเนี่ย
นี่หยังนี่อีมันบ่สบายกะพี่หนีมันเนี่ยพอเนี่ย เปิ้นลงเพจเนี่ยเปิ้นรับสมัครคนเข้าหุ้นไปเปิ้นเนี่ย แล้วเปิ้นจะฮื้อรายวันตัวเนี่ยรายวันดีตัวนะ
เออ เออ
สองคนนี้แย่อย่างกัน
เข้าท่าดีน่าสนใจ
แน่
เนี่ย
นะเนี่ย
หันก็
โอ้นี่
เนี่ย
กำลังมาพอเพจเนี่ยไอ้
นะ โอ้
เปิ้นให้ซื้อหุ้นมีค่าตอบแทนนักขนาดเลย
น่ะ
อันเนี้ยนะมิจฉาชีพแน่นอนแกเดี๋ยวจะสอนวิธีการเช็ค
อ๋อมีอย่างอั้นตัวเอง
ว่าเพจไหนแท้เพจไหนปลอม ถ้าวิธีสังเกตเพจปลอมหูเอาไว้บ่หลงกลมิจฉาชีพ 1. ได้รับการยืนยันมีเครื่องหมายรับรองตัวตน 2. ดูรายละเอียดของเพจ เช่น วันที่สร้างเพจ 3. ระวังโดนหลอกยอดคนถูกใจ 4. จื้อเพจสะกดถูกต้องหรือไม่ 5. URL ของเพจเป็นคำแปลก บ่มีความหมาย หันก่อ เข้าข่ายหลอกลวงทุกข้อเลย
เออ เกือบไปแล้วเนี่ย เกือบโดนมิจฉาชีพหลอก ต๋ายละเนี่ย เออ
ปอ ไป ขายของเหมือนเดิม แยกย้ายกั๋นไป
เออ บ่ได้สักกำ
เช็คและตรวจสอบข้อมูลก่อนเชื่อ เลือกรับสื่อที่มีคุณค่า น่าเชื่อถือ เชียงใหม่ เมืองปลอดภัยที่สุดในอาเซียน 1 ใน 10 เมืองน่าเที่ยวที่สุดในโลก 2025 อันดับ 5 World Best Awards 2024 และอันดับที่ 28 เมืองที่ดีที่สุดในโลก 2025 เมืองท่องเที่ยวระดับโลก ด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ วัฒนธรรมประเพณี ท่องเที่ยวได้ทุกเดือน เราพร้อมอำนวยความสะดวก ดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวทุกคน ด้วยความอบอุ่นและประทับใจทุกครั้งเมื่อได้มาเยือน เที่ยวเมืองไทย สบายใจ สะดวกปลอดภัย ได้มาตรฐาน
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการข่าวดีประเทศไทยนะครับ ตางดิจิทัลทีวีหมายเลข 11 ครับ ช่วงนี้บ้านเฮาฝนตกกั๋นเนาะ คุณผู้ชม บางตี้อาจจะมีน้ำท่วมขังด้วยซ้ำไปครับ ใผตี้เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงงัว เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ อะหยังก็แล้วแต่ ต้องระมัดระวังกั๋นตวยนะครับ วันนี้มีความห่วงใยจากกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ว่าถ้าน้ำท่วมช่วงเนี้ยฝนมันตกตลอดจะเอี้ยครับ ต้องมีวิธีก๋านผ่อกอยสัตว์เลี้ยงของเฮาได้จาใดกั๋นพ่องนะครับ ไปผ่อได้จากคลิปนี้เลยครับ
มีพายุเข้าฝนก็ตกหนักมากๆ เลยค่ะ น้ำก็มีปริมาณมากขึ้น กรมปศุสัตว์ขอเชิญชวนเกษตรกรทุกท่านค่ะ มาเตรียมความพร้อมรับมือกับอุทกภัย ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก กรมปศุสัตว์ของเรามีการเตรียมความพร้อมถึง 5 ข้อมาฝากเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ค่ะ ข้อแรกนะคะ เตรียมและสำรองเสบียงอาหารสัตว์ให้เพียงพอ เช่น หญ้าแห้งอัดฟ่อน ซึ่งเป็นเสบียงสำรองในฤดูฝนนะคะ ที่นิยมกันมากเลยค่ะ เพราะว่าหญ้าแห้งอัดฟ่อนนะคะ นอกจากจะมีคุณค่าทางอาหารเทียบเท่ากับหญ้าสดแล้วค่ะ เขาก็ยังสามารถเก็บได้เป็นระยะเวลานานด้วยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารจากหน่วยงานต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ที่เขาจะบอกเล่าข่าวสารเกี่ยวกับฝนตกในทุกๆ วันนะคะ ให้เราได้รับทราบเป็นระยะๆ ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เกษตรกรอย่าลืมติดต่อขอปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ให้เป็นปัจจุบันกับเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอกันด้วยนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้ทางกรมปศุสัตว์จะได้เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งเกษตรกรที่ลงทะเบียนมากับเรานะคะ ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ในการช่วยเหลือเยียวยาในครั้งนี้ด้วยค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ร่วมกันตั้งจุดอพยพใกล้บ้านของท่านค่ะ ลองสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าจุดใกล้บ้านของท่านมีพื้นที่ใดเป็นพื้นที่สูงบ้าง และนั่นค่ะจะเป็นจุดอพยพชั่วคราวของท่านได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 เมื่อเกิดอุทกภัยครั้งใดนะคะ ทุกท่านสามารถประสานงานได้กับเจ้าหน้าที่อาสาปศุสัตว์ รวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นปศุสัตว์อำเภอ หรือปศุสัตว์จังหวัดในพื้นที่ใกล้เคียงของท่าน ท่านสามารถขอความช่วยเหลือได้เลยค่ะ และทุกท่านที่มีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขภัยพิบัติด้านปศุสัตว์ กองส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ค่ะ สามารถโทรติดต่อได้ที่ 026534444 ต่อด้วย 3315 ค่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ ครอบครัวปศุสัตว์ทำด้วยใจ ทำให้ไว ทำได้จริง
เตรียมก๋านนะครับ ผ่อกอยสุขภาพของสัตว์เลี้ยงของเฮาครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดต๋อนนี้สำหรับเจ้าของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ต้องแจ้งลงทะเบียนเป๋นปี๋ล่าสุด เป๋นก๋านอัปเดตในก๋านลงทะเบียนตวยเหมือนกั๋นนะครับ ปี๋นี้เฮาเลี้ยงงัวกี่ตั๋ว มีควายกี่ตั๋ว มีหมูกี่ตั๋ว มีไก่เต้าใดครับ ถ้าหากว่าได้ฮับผลกระทบมา ก๋านจ้วยเหลือก็จะได้แบบทั่วถึงตวยเหมือนกั๋น โดยเฉพาะเรื่องของก๋านจัดเตรียมหญ้าแห้ง จัดเตรียมเกลือแร่ สำหรับสัตว์เลี้ยงอย่างงัวอย่างควายอย่างเอี้ยนะครับ ก็ต้องฝากกั๋นไว้ เพราะต๋อนนี้คือบ้านเฮาฝนมันตกแทบตึงวันตวยเหมือนกั๋น เพราะอย่างงัวเนี่ย มันจะบ่ชอบแบบน้ำแจ๊ะนักล้ำไปอย่างเอี้ย มันจะบ่เหมือนกับควาย ควายนี่ชอบแบบแจ้ในบวกแจ้อย่างอี้ตวยเนาะ แต่ถ้าเป๋นเรื่องของไก่อี้เหมือนกั๋น หมูก็เหมือนกั๋น คุณผู้ชม อันนี้ก็ต้องฝากกั๋นไว้ตวยเหมือนกั๋นนะครับ เป๋นความห่วงใยจากกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ยังอยู่เรื่องของน้ำคุณผู้ชมครับ ก๋านบำบัดน้ำเสียต๋อนนี้ครับ จังเจียงฮายตวย ตางเจียงใหม่เฮาตวยเหมือนกั๋นนะครับ ตี้ต้องเฝ้าระวังเรื่องนี้เหมือนกั๋น เดี๋ยวจะไปผ่อตรงนี้นะครับ ก๋านบริการบำบัดน้ำเสียสำคัญจาใดพ่อง ระบบบำบัดน้ำเสียในชุมชนเฮามีความสำคัญจาใด ไปผ่อคลิปนี้จากกรมควบคุมมลพิษกั๋นเลยครับ
สวัสดีค่ะ ฉันน้องน้ำเองค่ะ วันนี้ฉันจะพาทุกคนไปสำรวจแหล่งน้ำทั่วประเทศไทยด้วยกันนะคะ โอ้โห ทำไมน้ำที่นี่ถึงดูเน่าเสียขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ งั้นฉันต้องไปดูระบบบำบัดน้ำเสียของชุมชนนี้แล้วล่ะ
เรามีระบบบำบัดน้ำเสียของชุมชนครับ แต่ตอนนี้มันหยุดทำงานไปแล้ว ศูนย์เราหยุดเดินระบบไปนานแล้ว เพราะงบประมาณไม่พอ น้ำเสียเลยไหลลงแหล่งน้ำโดยตรงทำให้แหล่งน้ำในชุมชนเริ่มเน่าเสีย ระบบบำบัดน้ำเสียต้องใช้งบประมาณในการดูแล เช่น ค่าบุคลากร ค่าไฟฟ้า และค่าซ่อมบำรุง แต่ปัญหาคือยังไม่มีการเก็บค่าบริการจากผู้ใช้บริการในพื้นที่ครับ คนในชุมชนไม่เข้าใจว่าค่าบริการบำบัดน้ำเสียสำคัญยังไงครับ การเก็บค่าบริการบำบัดน้ำเสียจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการดูแลและบำรุงรักษาระบบบำบัดน้ำเสีย เช่น ค่าบุคลากร ค่าไฟฟ้า และค่าสารเคมี เรากำหนดอัตราให้เหมาะสมตามประเภทของผู้ใช้บริการ เช่น บ้านพักอาศัยและอาคารพาณิชย์ ซึ่งไม่ได้เป็นการหารายได้ให้กับท้องถิ่น โดยเน้นการเก็บค่าบริการจากผู้ประกอบการธุรกิจเป็นหลัก โดยทั่วไป บ้านเรือนจะเก็บเพียง 15-20 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ ถ้าเก็บค่าบริการได้ ผมจะสามารถเริ่มเดินระบบได้อีกครั้ง และแหล่งน้ำในชุมชนจะสะอาดเหมือนเดิมครับ การชำระค่าบริการบำบัดน้ำเสียสะดวกมากครับ มีหลายช่องทางให้เลือกเลย เช่น การชำระ ณ ที่ทำการของท้องถิ่น ชำระกับเจ้าหน้าที่ภาคสนาม สแกน QR Code หรือ Barcode การโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของท้องถิ่น และการชำระผ่านตัวแทนรับชำระค่าบริการ
เรามาช่วยกันดูแลแหล่งน้ำของเรา เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีและอนาคตที่ยั่งยืนค่ะ
ชุมชนไหนตี้สนใจ๋เรื่องของก๋านตรวจสอบคุณภาพของน้ำนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ครับ แต่อย่างตี้บอกนะครับว่ามันก็มีก้าใช้จ่ายอยู่เหมือนกั๋นเนาะ แต่อย่างน้อยเฮาก็จะได้ฮู้ว่าน้ำตี้ผ่านในชุมชนเฮาเนี่ยสะอาดก่อ มีสารปนเปื้อนก่อ ต้องปรับปรุง ต้องแก้ไขจะใดกั๋นก่อนะครับ ก็ฝากกั๋นไว้ตวยนะครับ เป๋นความห่วงใยจากกรมควบคุมมลพิษครับ เรื่องของก๋านโดนหลอกครับ รายก๋านเฮาก็จะพยายามแบบบอกเตือน ย้ำเตือนกั๋นเป๋นประจ๋ำนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับคุณผู้ชม เฮาจะไปผ่อเรื่องของก๋านทำบุญ ช่วงตี้ผ่านมาก็เป๋นวันหยุดยาวในก๋านทำบุญเหมือนกั๋น และช่วงนี้ก็คือเข้าพรรษาอยู่ครับ บางคนยังแบบไปวัดไปวาทำบุญกั๋นอยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเฮาไปผ่อคลิปนี้กั๋นครับว่า จะทำบุญแต่หยังมาโดนหลอก และเฮามีวิธีก๋านป้องกั๋นจาใด ไปผ่อได้จากคลิปนี้กั๋นเลยครับ
อ่ะ มาละ เป็นอะไร ทำไมทำหน้าบูดอย่างนั้นน่ะ จะไปเข้าวัดทั้งทีหงุดหงิดอะไรอ่ะ อ้าว แล้วไหนของที่จะไปถวายสังฆทานน่ะ
ก็น้องอะสั่งสังฆทานในเพจไป เห็นว่าจัดสวยดี เงินก็โอนไปแล้ว ของก็ไม่ได้ ตอนเนี้ยเพจปิดหนีไปแล้วจ้า
อ้าว วันหลังก็เช็คให้มันดีๆ ก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ไปถวายกับพี่ก็ได้
โอเคพี่แอม รอบหน้าน้องคงจะต้องไปซื้อเองแล้วแหละ
ไปเถอะไป ปัจจุบันมีกลุ่มมิจฉาชีพหลอกขายเครื่องสังฆภัณฑ์แก่ประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยมักจะมาในรูปแบบของการเปิดเพจออนไลน์ หลอกลวงประชาชนในช่วงก่อนถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะมีความต้องการซื้อหาเครื่องสังฆภัณฑ์เพื่อนำไปประกอบพิธีการทางศาสนา ซึ่งเหยื่อส่วนใหญ่นะคะ มักจะเป็นกลุ่มคนวัยทำงานที่ไม่มีเวลาไปหาซื้อของ จึงเป็นช่องว่างให้มิจฉาชีพเข้ามาฉกฉวยโอกาสนั่นเองค่ะ วิธีสังเกตมารศาสนา 1. เปิดเพจโพสต์ขายเครื่องสังฆภัณฑ์บนโลกออนไลน์ 2. จำหน่ายในราคาหลักร้อยจนถึงหลายหมื่นบาท 3. เมื่อโอนเงินหนีหายไร้การติดต่อทันที 4. มักเปิดเพจมาหลอกประชาชนในช่วงก่อนวันพระ ทั้งนี้นะคะ ควรใช้ความรอบคอบและความระมัดระวังในการซื้อหาสินค้าออนไลน์ สังเกตจากยอดไลค์และผู้ติดตามแฟนเพจ รวมถึงการรีวิวสินค้าจากผู้ซื้อ และคอยเช็คราคาจากหลาย ๆ เพจเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ รู้ไว้ใช่ว่าสั่งของออนไลน์เช็คก่อนโอนไวไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงยุติธรรมค่ะ
หากคุณตกเป็นเหยื่อหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถติดต่อสายด่วนยุติธรรมได้ที่ 1111 กด 77
กระทรวงยุติธรรมนะครับเปิ่นก็จะแปลงคลิปมาเตือนภัยอย่างอี้ตลอดนะครับช่วงนี้เรื่องของการทำบุญโดยระบบออนไลน์มันก็สะดวกจริงนะครับแต่อย่างน้อยก็คือเราก็ต้องแบบเช็คให้ดีแล้วก็ต้องพอกอยให้ดีด้วยกันละกันนะครับตั้งแต่นี้ผมว่า เข้าไปร้านไปซื้อเองยังดีกว่าด้วยซ้ำไปเพราะสังฆทานมันก็จะมีกฎหมายของกระทรวงพาณิชย์ด้วยเหมือนกันเนาะว่าแบบสินค้าจะต้องมีคุณภาพสินค้าจะต้องบ่ใกล้หมดอายุหรือหมดอายุแล้วห้ามเอามาใส่ในสังฆทานเด็ดขาดครับแล้วก็ต้องปิดป้ายบอกตัวว่าในสังฆทานน้ำคุเหลืองๆเนี่ยมีอะหยังพ่องแล้วก็ราคากี่บาทแล้วก็หมดอายุบ่ได้อันนี้ก็จะเป็นการครอบคลุมตรงนี้เหมือนกันแต่เพื่อความสบายใจของเฮาถ้าเฮาไปเลือกเองเนี่ยมันก็จะแบบเป็นสิ่งที่เฮาแบบดูแล้วว่าบ่หมดอายุเตื้อราคาอันอย่างมกใดงบประมาณเต่าใดในการทำบุญก็เป็นแหมส่วนหนึ่งตีป้องกันการโดนจุการโดนหลอกได้ตัวเหมือนกันครับ เรื่องของทุเรียนครับตอนนี้บ่ใช่เพียงแต่ตังจันทบุรีตังภาคใต้อันอย่างเดียวครับภาคเหนือเฮาก็มีทุเรียนหลายตีตัวเหมือนกันเรียกง่ายๆว่าตอนนี้ทุเรียนก็มีกันทั่วประเทศไทยแล้วนะครับกระทรวงพาณิชย์ครับเปิ่นได้ยกระดับทุกขั้นตอนถึงการปลูกการบรรจุการขนส่งนี่นะครับมีการผลักดันทุเรียนของไทยออกสู่ตลาดโลกได้ตัวเหมือนกันครับจะไปประเทศอะไรกันพ่องนะครับขนส่งกันง่ายจะได้กันพ่องไปพอกันจากคลิปนี้เลยครับ
ทุกคนครับ ทุเรียนไทยกำลังปรับตัวครั้งใหญ่ เพราะปีนี้มีผลผลิตเยอะมาก แล้วทั่วโลกยังมีความต้องการซื้อทุเรียนไทยมากขึ้นด้วยครับ งานนี้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ รวมลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ศูนย์กลางการค้าทุเรียนไทย รับฟังปัญหาทุกภาคส่วนเลยล่ะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทั้งเกษตรกร ไปจนถึงผู้ประกอบการล้งทุเรียน เพื่อการันตีคุณภาพทุเรียนไทย และสร้างความเชื่อมั่นในระดับสากล พร้อมเดินหน้าจัดกิจกรรมโปรโมททุเรียนไทยในต่างประเทศ และเจรจาด่านศุลกากรเพื่อลดขั้นตอนการส่งออกทุเรียนไทย เพื่อให้ไปขายต่อยังต่างประเทศได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยครับ สำหรับเกษตรกรไทยเองก็ปรับเปลี่ยนมาใช้ตะไคร้หอมและน้ำส้มควันไม้ เพื่อกำจัดศัตรูพืชแทนการใช้สารเคมี ใช้ดินและปุ๋ยที่มีคุณภาพในการปลูก เพื่อให้ทุเรียนมีสีสันที่สวยงามตามธรรมชาติครับ แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนตะกร้าใหม่ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีสารเคมีตกค้างอีกด้วยครับ นอกจากนี้ผู้ประกอบการล้งทุเรียนก็มีการควบคุมอุณหภูมิตู้คอนเทนเนอร์ทุกตู้อย่างเข้มงวด เพื่อคงความสุกและรสชาติของทุเรียน พร้อมจัดส่งวันละกว่า 800 ตู้คอนเทนเนอร์เลยล่ะครับ ยิ่งตอกย้ำบทบาทของไทยในฐานะผู้นำการส่งออกทุเรียนคุณภาพไปยังตลาดโลกนั่นเองครับ
หลากหลายสายพันธุ์ครับ สำหรับทุเรียนไทยของเฮานะครับ ต๋อนนี้ก็กระจายตึงในประเทศ แล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศแหมตวยนะครับ อันนี้ก็เป๋นความมั่นใจ๋ได้สำหรับปี้น้องเกษตรกรตี้กระทรวงพาณิชย์นะครับ เปิ้นได้ดูแลกระบวนการทุกขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการปลูก การบรรจุ รวมไปถึงเรื่องของการขนส่งตวยเหมือนกั๋นครับ ปิดท้ายรายการเฮาในวันนี้นะครับ เรื่องของประวัติศาสตร์ตี้น่าภาคภูมิใจ๋สำหรับไทยแลนด์ของเฮานะครับ ตี้ได้เป๋นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาแห่งอาเซียนแหมเตื้อนึ่งนะครับ ซึ่งต๋อนนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ เปิ้นก็มีก๋านเตรียมพร้อมแล้วครับ สำหรับก๋านเป๋นเจ้าภาพซีเกมส์เตื้อตี้ 33 ครับ ก็จะมีอยู่สามจังหวัดเนาะ ตี้ได้เป๋นเจ้าภาพในก๋านแข่งขันเตื้อนี้นะครับ ก็จะมีกรุงเทพฯ มีชลบุรี แล้วก็มีสงขลาครับ ซึ่งจะแข่งปี๋หน้าปู๊นครับ แต่ว่าต๋อนเนี้ยสนามกีฬาในแต่ละตี้ก็จะต้องมีความพร้อมเหมือนกั๋น แต่ 700 ปี๋ของเฮาก็ส่งเสนอไปด้วยเหมือนกั๋นครับ เพียงแต่ว่าสนามกีฬา 700 ปี๋ของเจียงใหม่เฮาเนี่ย บ่ได้ปรับปรุงเป๋นแต๊เป๋นว่าตี้เป๋นระดับสากลมาสักระยะนึ่งแล้ว ก็อาจจะมีก๋านของงบประมาณในก๋านปรับปรุงหื้อมันเป๋นแบบสากล โดยเฉพาะลู่วิ่งนะครับ ต๋อนนี้มันจะเพิ่มไปแหม น่าจะสองลู่วิ่ง แล้วก็ดินหรือพลาสติกตี้อยู่ในลู่วิ่งอะ ก็จะต้องเป๋นเกรดแหมอย่างนึ่ง อันเนี้ยครับผมว่า อ๋อ เปิ้นก็แบบกรรมการก็มาดูละเอียดเหมือนกั๋นนะว่าในสนามกีฬาตี้จะต้องใจ๊ก๋านแข่งขันระดับภูมิภาคจะมีความพร้อมจาใดกั๋นพ่อง ไปผ่อกั๋นได้จากคลิปนี้เลยครับ
หากว่าก้าวไปทุกวัน มันต้องถึงในสักวัน และแม้ว่าพรุ่งนี้ฉันเข้าใกล้ฝัน just 1% อาจยังมองไม่เห็นทาง ต้องฝ่าฟันสิ่งกีดขวางในบางที One day it's gonna be 100.
ก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดยั้ง ความพ่ายแพ้ในวันวานไม่ใช่สิ่งที่ฉุดรั้ง เพียงหนึ่งชัยชนะ ต่อให้ล้มอีก 10 ครั้ง มันก็คุ้มกับน้ำตาที่เสียให้กับความผิดพลั้ง 99 ต้องฝ่าฟันอีก 1% อย่าฉุดจม ลุกขึ้นมาเถิดเพื่อน พร้อมให้อุปสรรคมาผูกปม ลุยไปไม่มียาง ตราบลมหายใจยังสูดดม เพราะหนทางพิสูจน์มาและกาลเวลาพิสูจน์คน ไม่มีน้ำมนต์จากพระอาจารย์องค์ใด จะสู้น้ำอดน้ำทนของคนไม่จำนนใจ หนทางสู่ชัยชนะขอแค่เชื่อมั่นตรงไป เพราะศัตรูที่แท้จริงนั้นคือใจของเรา หากใช่คู่แข่งคนใด Yeah.
ฮ่วมกั๋นเป๋นเจ้าบ้านตี้ดีนะครับ ในก๋านต้อนฮับนักกีฬาตี้มาแข่งขันบ้านในประเทศไทย และก็ฮ่วมส่งก๋ำลังใจ๋หื้อกับทัพนักกีฬาในก๋านแข่งขันเตื้อนี้กั๋นตวยนะครับ สำหรับก๋านแข่งขันซีเกมส์เตื้อตี้ 33 และอาเซียนพาราเกมส์เตื้อตี้ 13 นะครับ ตี้ประเทศไทยเฮาได้เป๋นเจ้าภาพครับ ตึงหมดตึงเสี้ยงนี่คือรายก๋านข่าวดีประเทศไทยครับ บ่อู้บ่ได้ เรื่องน่าสนใจ๋ตี้คนไทยควรฮู้ครับ เฮาจะปะกั๋นใหม่ในวันและเวลาเดียวกั๋นนี้ ดิจิทัลทีวีหมายเลข 11 วันนี้เวลาเสี้ยงแล้วครับ ผมเอกนรินทร์ ใจมโน พร้อมกับทีมงาน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ